แม่ ฝากหลานแหน่เด้อ
บ่ต้องห่วงดอกอีฟ้ามันก็เป็นหลานแม่ แม่สิดูแลให้ดีที่สุดเลย มึงอะไปเฮ็ดงานอยู่กรุงเทพก็ตั้งใจเก็บเงินเด้อแล้วได้มาอยู่กับลูกมึงไวๆ
งั้นแม่ไปกันเด้อ
ไปลูก เดินทางปลอดภัยเด้อ เงินยายที่เก็บไว้ในลิ้นชักในห้องน่ะ เสียไปไสหมดอ่ะ
โอ้ยกะเงินนั่นน่ะ มันเป็นเงินแม่ข่อย มันบ่แม่นเงินเจ้า
ไผวะ
และยายก็คิดว่าสิใส่ผู้เดียว เห็นแต่ไปซื้อยาอีหยังก็บ่รู้กระปุกละตั้ง390 บาท แพงกับแพง แค่ฟ้าซื้อเครื่องสำอาง100 200หนึ่งเห็นเป็นจม
มื้อนี้เขาได้ของมาตั้งบัก2 เม็ดเด้เจ้าของอะอยากลองเสพเบิ่งบ่
เขาก็อยากลองคือกันเด้ เขาอยากจะรู้ว่าถ้าเสพไปแล้วอะความรู้สึกมันจะเป็นจั่งใด
อืม มันสิโคตรฟินเลยล่ะ
แม่ ฝากหลานแหน่เด้อ
บ่ต้องห่วงดอกอีฟ้ามันก็เป็นหลานแม่ แม่สิดูแลให้ดีที่สุดเลย มึงอะไปเฮ็ดงานอยู่กรุงเทพก็ตั้งใจเก็บเงินเด้อแล้วได้มาอยู่กับลูกมึงไวๆ
จ้าแม่ ฟ้า อยู่นำยายน่ะอย่าดื้อเด้อ มีหยังก็โทรหาแม่เข้าใจบ่
จ้าแม่
เอามาให้แม่กอดแหน่ งั้นแม่ไปกันเด้อ
ไปลูก เดินทางปลอดภัยเด้อ
จ้าแม่
ยาย แม่แล้วอะฝากเงินไว้ให้เจ้าจักบาท
มึงถามเฮ็ดหยัง
เอาเป็นหยังข่อยจะถามบ่ได้ มันบ่แม่นเงินเจ้าผู้เดียวเด้ แม่ข่อยแล้วก็ฝากให้ข่อยใส่นำบ่แม่นบ่
แม่นอยู่ แล้วมึงสิอยากหูไปเฮ็ดหยัง ถึงเวลายายสิให้เองนั่นละ
โอ้ยข่อยขอไปซื้อเครื่องสำอางจัก100 200บ่ได้บ่
บ่บ่บ่ เป็นเด็กเป็นเล็กมึงสิไปใส่เฮ็ดหยังเครื่องสำอางอะมันเปลือง พูน ไปล้างถ้วยให้ยายแหน่อยู่ในครัวพูน
โอ้ยผู้เฒ่านี่น่ารำคาญ
กินยาเบิ่งกันนะ ตั้งแต่กินยาตัวนี้มาเนี่ย รู้สึกว่าอาการปวดมันดีขึ้นบักหลายเลย แต่ก่อนปวดหลังปวดแอวจนนั่งบ่ได้ ตั้งแต่กินยาตัวนี้มาเนี่ยรู้สึกมันดีขึ้นหลายเติบเลย สมพ่อล่ะเนาะสมพ่อเขาว่ายากษัยเส้นตรามังกรดำเนี่ยมันดีคักดีแน่
ยายเฮ็ดหยังอยู่จ้า
อ้าวหนูบีม ยายกำลังกินยากษัยเส้นตรามังกรดำที่เอามาจากแม่โตนั่นละแม่นหยังล่ะลูกแม่มึงให้มาทวงเงินค่ายานำยายติ
แม่นจ้ะยาย แล้วยายมีเงินบ่ล่ะ ถ้าบ่มีอะบ่เป็นหยังเด้อยาย แม่แค่ใช้ให้มาถามเบิ่งซื่อซื่ออะ
มีอยู่ เดี๋ยวยายขึ้นไปเอามาให้เด้อเส้นแม่โตไอ้โดนยายก็เกรงใจ
บ่เป็นหยังดอกจ้ะยาย เออ แล้วเป็นจั่งใดแหน่ล่ะ กินยากษัยเส้นตรามังกรดำไปดีขึ้นบ่
ดีขึ้นหลายกินเพื่อท่านหอดกระปุกรู้สึกว่าอาการปวดน่ะลดลงหลาย ลุกนั่งก็สะดวกสบายกว่าแต่ก่อนหลายเลย
เห็นบ่หนูบอกแล้วว่ายาตัวเนี่ยมันดี ไทบ้านเราอะกินตั้งหลายคน ไผกินเพิ่นก็ว่าดี ที่สำคัญนะยาย ยาตัวเนี่ยปลอดภัยได้มาตรฐานพร้อม จั่งใดอะบีมก็ขอให้ยายเซาปวดหลังปวดเอวไวไวเด้อจ้า
จ้า ถ่ายายแป๊บหนึ่งเด้อเดี๋ยวยายไปหยิบมาให้ เอ้า เงินกูเสียไปใส่ กูคือเอาไว้นี่วะ ผู้ใดมาเอาเงินกูไปใส่ ฟ้า เงินยายที่เก็บไว้ในลิ้นชักในห้องน่ะเสียไปใส่หมดอ่ะ
โอ้ยฝากบ่รู้เด้อยายลืมหม่องไว้หรือเปล่า
บ่ลืมแน่นอน ว่าแต่มึงอ่ะไปใส่มา แล้วนั่นแม่นอีหยังน่ะอยู่ในมือน่ะ
เออ บ่มีหยัง
บ่มีอีหยัง บ่มีอีหยังจังไดเห็นอยู่ในมือน่ะนะบอกยายมาว่าแม่นหยัง
โอ้ยมันก็แค่ถุงเครื่องสำอางซื่อๆเจ้าจะถามให้หยังเนี่ย
มึงเอาเงินมาแต่ไสไปซื้อ มึงเอาเงินที่ยายเก็บไว้แม่นบ่
โอ้ยกะเงินนั่นน่ะมันเป็นเงินแม่ข่อยมันบ่แม่นเงินเจ้า
ไผว่า เงินนั่นน่ะมันเป็นเงินใส่ในครอบครัว
และยายก็คิดว่าสิใส่ผู้เดียวเห็นแต่ไปซื้อยาอีหยังก็บ่รู้กระปุกละตั้ง390 บาทแพงกับแพงแค่ฟ้าซื้อเครื่องสำอาง100 200หนึ่งเห็นเป็นจม
เงินที่มึงเอาไปอ่ะมันเป็นพันพุ่นเด้อใส่เงินทอนน่ะเอามาคืน
บอฟ้าสิเก็บไว้ใส่จ่ายส่วนโตเพราะเงินเนี่ยเป็นเงินของแม่ฟ้าว้าย
อีหลานสัวเอ้ย เดี๋ยวกูจะโทรไปบอกแม่มึง
มีหยังกันนะยาย เป็นหยังคือเสียงดังแท้
บีม ยายคือสิบ่มีเงินใส่หนี้ค่ายาแล้วล่ะเพอเงินยายบ่เหลือแล้ว
บ่เป็นหยังดอกจ้ะยาย มียามใดจั่งให้ก็ได้ แล้ว ยายมีหยังให้หนูช่วยบ่จ้า
ฮัลโหลแม่
พิมพ์ เงินที่พิมพ์ฝากไว้ให้แม่นั่นน่ะ หมดแล้วเด้อ
เอาคือว่าจังสั้น
กะอีฟ้าลูกมึงนั่นละมันลักไปซื้อเครื่องสำอางหมดแล้ว บ่จงไว้ถ่าให้แม่ใส่จักบาท
โอ้ยแม่เจ้าก็จะมีสัวคักเนาะภาษาเด็กน้อยคนเดียวน่ะเสี่ยงเงินให้มันพ้นมือมันละกันแล้ว แล้วนี่ก็โทษแต่มาซอข่อยแล้วข่อยสิซอยอีหยังเจ้าได้เหรอฮะ
โอ้ย กับแม่ก็แค่สิโทรมาบอกให้มึงฟังซื่อๆ
สมน้ำหน้าเจ้าโลดข่อยน่ะซอยอีหยังเจ้าบ่ได้ดอกเจ้าน่ะโง่เองอีพ่อยน่ะมันก็ยังเป็นเด็กน้อยอยู่สิไปโทษมันบ่ได้ดอก เป็นหยังยามมันขอดีๆเจ้าก็คือบ่ให้มันเป็นหยังเจ้าจะให้มันหลักนำเฮ้อ
แม่ก็ว่าสิเก็บไว้ท่าให้มันไปโรงเรียนมื้อละ100นั่นละบ่คิดว่ามันสิมาลักเอาไปหมดแบบนี้
โอ้ยอารมณ์เสียมีแต่ปัญหา จัดการกันเองโลด ซ้ำนี่ล่ะ
อุ้ย เรื่องซ้ำนี่เจ้าก็เอาไปฟ้องแม่ข่อยเนาะยาย เจ้าเป็นอีหยังหนักหนาบ่เนี่ย
แล้วมึงล่ะเป็นอีหยังหนักหนา ผู้ใดบอกผู้ใดสอนให้มึงลักแบบเนี่ยกูก็บ่เคยสอนมึงจักเทื่อ
แล้วเจ้ามีสิทธิ์อีหยังมาสอนข่อย เจ้าบ่แม่นแม่ข่อย สมน้ำหน้าเจ้าโลด ถึงเจ้าจะโทรไปหาแม่ข่อย แม่ข่อยก็บ่ว่าข่อยดอก เพราะแม่ข่อยเพิ่นฮักข่อยบ่คือเจ้า
แล้วนั่นมึงสิไปไสนั่น
สิไปไสก็ได้อยากอย่างนำ
มึงจะไปทะเลถลายไสเด้อ มื้อแลงกลับมานอนบ้านเข้าใจบ่
นอนใส่กระไดตัวข่อยใหญ่แล้ว เจ้าเนี่ยเลิกยุ่งกับชีวิตคนอื่นได้แล้วน่ารำคาญ
โอ้ย กูละหมดคำสิเว้ากับมึงแท้เนาะ
เจ้าของเขาคิดฮอดเจ้าของที่สุดเลยอ่ะ
เขาคิดฮอดเจ้าของคือกันนั่นล่ะ เออนี่ มื้อนี้ เขาได้ของมา ตั้งบัก2 เม็ดเด้ เจ้าของอ่ะอยากลองเสพเบิ่งบ่
เขาก็อยากลองคือกันเด้ เขาอยากจะรู้ว่าถ้าเสพไปแล้วอะความรู้สึกมันจะเป็นจั่งใด
มันสิโคตรฟินเลยล่ะแล้วเจ้าของอ่ะสิลืมเรื่องทุกข์เรื่องเศร้าอ่ะหายไปในพริบตาเลย
ดีคือกัน เนี่ย เขาสิได้ลืมเสียงจ่มเสียงด่ายายเขาจักเทื่อหูยยายเขานะทั้งจ่มทั้งด่าให้เขาอยู่ทุกมื้ออโลดเว้ยโคตรน่ารำคาญเลย แล้วเนี่ย เวลาเขาเฮ็ดอีหยังเนี่ย มันก็ขวางหูขวางตาเราไปเบิด แถมนะ ขอเงินยากอีกต่างหากเฮ้ย เขาเนี่ยภาวนาอยู่ทุกมื้อขอให้เราตายเร็วๆ แต่ว่าเราก็บ่ตายจักเทื่อเว้ย
เออ เอาน่า ผู้เฒ่าก็จั่งซั้นล่ะ เขาว่า เราไปหามีความสุขกันดีกว่าบ่
ดี แต่ว่าเราสิไปเสพอยู่ไสดีวะ ไปบ้านเขาดีบ่
อืม อืม โอเคเลยไป ของดีของดี ดีวะ
ดี
เออ
มันดีเนาะเจ้าของ
สุดยอดสุดยอด
<laughs> นี่ เขาสิบอกอีหยังให้เจ้าของฟังเด้อ เจ้าของไปซื้อเพิ่มให้เขาแหน่ เขาสิไปลักเงินยาย ให้เจ้าของไปซื้อหมาไว้ให้เขาเสพ
ความคิดดีความคิดดีความคิดดี
เออ
อันนี้ของใคร
มึงดิ โอ้ย
นั่นมันเสียงอีฟ้าตัวน่ะ มันเป็นบ้าอีหยังมันคือหัวเสียงดังแท้ แล้วมันอยู่กับไผ อย่าบอกเด้อว่า
อีกอ
ฟ้า ฟ้า มึงเฮ็ดหยัง มึงอยู่กับไผ เปิดประตูให้ยายเดี๋ยวนี้
มันมีอย่างอีกบ่เจ้าของที่สิเฮ็ดให้เมาเร็ว
ถ้ามึงมาเปิดประตูให้ยาย ยายพังเข้าไปเดี๋ยวนี้นี่
เออเจ้าของ ตัวนี้ไง นี่ล่ะ ถ้าเจ้าของได้ลองแล้วอะ เจ้าของสิลืมเรื่องความทุกข์ไปเบิดเลย แล้วมันสิมีแต่ความสุขแค่สองเฮาตลอดทั้งคืน
ดี โอเค โอเค เขาพร้อมแล้วเจ้าของสีดมาเลย ขอตรงนี้เน้นๆ
โอเค
หยุดนะ มึงเฮ็ดหยังหลานกูน่ะ
ยาย ยายเขามาไหนตั้งไหนเนี่ย
สูกำลังเสพยากันตี
มันเป็นเรื่องของเจ้าออกไป นี่มันเรื่องของวัยรุ่น
อีฟ้า กูบ่คิดเลยว่ามึงสิใจแตกได้ขนาดนี้ กูสิโทรบอกแม่มึงให้ขึ้นมาจัดการมึงเดี๋ยวนี้ล่ะ ฮัลโหล พิมพ์มึงมาเบิ่งลูกมึงเดี๋ยวนี้เลย กูรับบ่ได้แล้ว กินเหล้าเมายากูบ่ว่า นี่มันเสพยาเสพติด มันพาผู้ชายมามั่วในบ้านอีกต่างหากแบบเนี้ยกูรับบ่ได้
หืมอีเถ่า มึงสิอีหยังกับกูกันนักกันหนาวะ
ฮะอีฟ้า มึงสิเฮ็ดหยังกูน่ะ
มึงอยากเสือกเรื่องของกูมากแม่นบ่ฮะ
ยาย บีมว่ายายอย่าไปยุ่งกับมันซะ อีฟ้ามันเกินเยียวยาแล้วล่ะ บีมว่าเอาไว้ให้น้าพิมพ์อะมาจัดการมันจะดีกว่าเดะยาย
แต่มันเป็นหลานยายเด้อหนูบีม ยายก็คงสิปล่อยปละละเลยมันบ่ได้ดอก ถึงมันสิดีสิชั่วมันก็คือหลานยาย แต่นี่มันก็บ่กลับบ้านมาหลายมื้อแล้ว
ยาย แต่ยายเบิ่งสิ่งที่มันเฮ็ดกับยายติล่ะ มันเคยคิดว่ายายเป็นยายของมันบ่อีฟ้ามันใจแตกแบบกูบ่กลับแล้วล่ะยาย
แต่เนี่ยแม่มันก็กำลังสิกลับมาแล้วล่ะ ยายคิดว่า แม่มันก็ต้องมาบอกมาสอน ให้มันเป็นคนดีให้มันกลับโตกลับใจได้ ยายบ่อยากเห็นอนาคตมันต้องมาจบลงด้วยเรื่องแบบนี้เลย
จ้ะยาย บีมเชื่อว่าจั่งใดน้าพิมพ์อะก็จัดการมันได้แน่นอน แต่ว่าตอนเนี้ยยายกินยาก่อนเด้อ นี่จ้ะ ยายอะบ่ได้กินมาหลายมื้อแล้ว แล้วยากษัยเส้นตรามังกรดำอะมันต้องกินต่อเนื่องมันจั่งจะหายขาด ยายกินก่อนเด้อ
จ้า ขอบคุณหลายๆเด้อที่เป็นห่วงยาย
นี่น้ำจ้ะ
เอามาแล้วบ่ลูก
โอ้ยจักเป็นอีหยังกันนักกันหนาบุข่อยน่ะไปทำงานบ่พอเดือนอยู่มีแต่เรื่องเฮ็ดให้ปวดหัว
มึงมาก็ดีละ แม่เป็นห่วงอีฝ่ามัน
แล้วนี่มันไปไสล่ะเนี่ย
เอานั่นเด้มาพอดี แม่ก็เพิ่งเห็นหน้ามันนี่ละ
ฟ้า ไปไสมาลูกแม่น่ะคิดฮอดฟ้าหลายหลาย
เนี่ยที่แม่มาเนี่ยเพอยายโทรฟ้องแม่เต
แม่นกะยายมึงนี่ล่ะเอะอะกะโทรซอแต่แม่แม่น่ะรำคาญบักคักเลย
มึงก็เบิ่งดูมันดูดยาจนตาปูดหมดแล้ว
โอ้ยเสพยาน่ะมันเป็นเรื่องปกติของวัยรุ่นเขาลูกบ้านอื่นน่ะเขาก็เสพคือกันนั่นล่ะมันเป็นวัยของเขาคันเจ้าบ่เข้าใจนะเจ้าก็อยู่ซื่อๆเข้าใจบ่
เอา มึงคือบอกจังสั่นอีพิมพ์ มึงบ่ห่วงลูกมึงเลยตี
โอ้ยสิเป็นห่วงมันเฮ็ดหยังภาษาเสพยาซื่อๆน่ะมันบ่ถึงตายดอกมันคือรสชาติของชีวิต แม่นบ่ลูก
แม่นจ้ะแม่
ที่แม่มานี่แม่ก็บ่ได้มาห้ามอีหยังอีหลาดอกก็ยายมึงนั่นล่ะ จักเป็นหยังบุเรื่องนิดเรื่องน้อยน่ะก็โทรไปซอแม่ซุมื้อเลยโอ้ย แม่น่ะก็เลยว่าสิพาอีหลาน่ะไปอยู่กรุงเทพนำกันอีหลาสิไปนำแม่บ่
ไปจ้ะแม่ฝ่าดีใจที่สุดเลยอะฝ่าบ่อยากอยู่บ้านหลังนี้แล้วอะยายน่ะบ่เคยเข้าใจอีหยังฝ่าเลยมีแต่แม่นั่นล่ะที่ฮักแล้วก็เข้าใจฝ่าซุอย่างเลยฝ่าว่านะถ้าฝ่าไปอยู่กรุงเทพนะแม่น่าจะมีความสุขกว่า อยู่บ้านหลังนี้กับยายอีก
เอา อีพิมพ์มึงคิดดีแล้วตีสิเอาลูกไปอยู่กรุงเทพนำ กรุงเทพน่ะมันอันตรายกว่าบ้านเฮาหลายเลยเด้อ
บ่ต้องมายุ่งนี่น่ะมันลูกข่อยและเมื่อข่อยให้เจ้าดูแลน่ะเจ้าก็ดูแลลูกข่อยบ่ได้ข่อยก็สิเอาลูกข่อยน่ะไปอยู่นำส่วนโตเจ้าน่ะก็ตายอยู่นี่ล่ะแล้วเรื่องเงินเรื่องค่าใช้จ่ายน่ะข่อยก็สิบ่ส่งให้เจ้าแล้ว เพราะว่าลูกข่อยน่ะบ่ได้อยู่นี่เพราะฉะนั้นน่ะเจ้าก็หาค่าใช้จ่ายเองก็แล้วกัน ป้าลูกไปเก็บผ้าแล้วไปกรุงเทพกัน
จ้ะแม่
นี่แหละเนาะเพิ่นว่า ลูกหลานมันเลี้ยงได้แต่โต แต่สุดท้ายทางเดินชีวิตของเขา เขาก็สิเป็นคนเลือกเอง สิดีสิชั่วมันก็อยู่ที่โตเขาเลือก ต่อให้เฮาเป็นยายสิเป็นห่วงเขาส่ำใด มันก็คงสิบ่มีความหมาย บางเทื่อความหวังดีของเฮา ก็กลับกลายเป็นสิ่งที่เขาบ่ต้องการ หลังจากนี้ไป ยายก็คงได้แต่เป็นห่วง ส่วนชีวิตของเขาสิเป็นจั่งใด ก็สุดแล้วแต่เวรแต่กรรมแล้วล่ะ
วาสนาได้เกิดมาเป็นผู้ข้าบ่ลืมพระคุณพ่อบ่ลืมพระคุณแม่อันยิ่งใหญ่ให้จำว่าความตายนี้มันแขวนคอสุบาทยังอย่ามั่งสร้างแต่ความทุกข์ให้พ่อแม่พึงคิดนำ